สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับก็ยังคงอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมครับวันนี้เพิ่มเติมคือเปลี่ยนหน่วยใหม่แล้วครับนักเรียนโอเคนะจากเดิมครั้งก่อนเนี่ยใครจำได้ครูณเด่นสอนเรื่องอะไรครับการชั่งน้ำหนักนั่นเองซึ่งครั้งนี้เปลี่ยนแล้วนะครับไม่พูดถึงเรื่องการชั่งน้ำหนักแล้วมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพวกการตวงการวัดดีกว่าโอเคนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยครูณเด่นถามนักเรียนก่อนครับว่านักเรียนเคยได้ยินคำว่าตวงไหมเอ่ยตวงนี่มีตอเต่าวอแหวนแล้วก็งองูครับแบบนี้อ่านว่าตวงนะครับโอเคนะมาดูคำว่าตวงเนี่ยหมายความว่านี่นักเรียนนึกถึงอะไรครับเวลาเราไปตวงเช่นแม่บอกว่าเอ้ยเคยไปตวงน้ำตาลไหมครับนักเรียนเคยตวงน้ำตาลไหมตวงน้ำเคยตวงน้ำไหม ลองมาดูครับสมมตินะว่าครูณเด่นมีน้ำตาลอยู่นี่ มีน้ำตาลอยู่ในกระมังนะอันนี้เป็นน้ำตาลหมดเลยนะครูณเด่นเขียนแล้วกันนะฮะ เป็นน้ำตาล โอเคนะทีนี้ครูณเด่นเอาแก้วนักเรียนเคยเห็นแก้วใช่ไหมครับนี่เอาแก้วชึบนี่สมัยก่อนเขาจะมีแก้วนะร้านขายตอนครูณเด่นเด็กๆนะโอเคนะร้านของชำพวกนี้นะเขาจะมีนี่เป็นถาดน้ำตาลอยู่โอเคไหมตอนนี้น้ำตาลเราอยู่ในกระมังแล้วกันเนาะแล้วก็มีแก้วครับมีแก้ว นี่การตวงก็คือว่าครูเด่นอยากรู้คำว่าไอ้น้ำตาลหนึ่งกระมังนั้นน่ะเนี่ยถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามันจะจุได้กี่แก้วนักเรียนก็เอาแก้วไปตักน้ำตาลครับโอเคนะสมมุติว่านับได้แล้วก็คือมีประมาณอยู่ครูเด่นขอวาดแบบนี้นะ นี่ ชึบ นี่สมมติครูเด่นมาให้ดูนะครับนี่ตรงนี้ชึบ นี่ ครูเด่นเสกมาแล้วนะเมื่อกี้นะสมมุติว่าครูเด่นบอกว่า นี่ครับครูเด่นบอกว่าไอ้น้ำตาลหนึ่ง กระมังนั้นน่ะ โอเคนะมาดูครับมันจะใส่แก้วเนี่ยครูได้ตักมาใส่ในแก้วนะมันจะใส่ได้แก้วที่1 2 3แล้วก็4พอดีหมายความว่าอะไรครับหมายความว่านักเรียนตอบครูได้ว่าไอ้น้ำตาล1กระมังเมื่อกี้นั้นน่ะมันจะมีความจุเท่ากับแก้วกี่ใบ4ใบนั่นเองเราเรียกว่าคือการตวงนั่นเองดังนั้นถ้านักเรียนจะตวงน้ำตาลทรายตรงนี้นะครับโอเคนะจะตวงน้ำตาลทราย1กระมังตรงนี้นะก็จะใส่แก้วได้กี่แก้ว4แก้วโอเคนะดังนั้นสมมุติว่าถ้าไม่ใช่น้ำตาลน่ะสมมุติเป็นน้ำ นักเรียนตวงได้ไหมน้ำนักเรียนเอามาตวงใส่แก้วได้ไหมสมมุติเป็นน้ำนะครับนักเรียน นี่น้ำก็นักเรียนก็เอาแก้วเนี่ยไปตักน้ำมา ได้1แก้วโอเคนะสมมติตรงนี้เป็นน้ำน้ำเอาง่ายเลยครับนี่เป็นสีฟ้าๆแล้วกันน้ำโอเคนะนี่ครูไปตักน้ำมาอันแรกก็ใส่ในแก้วอันนี้ครับนี่เต็มฟลึบ1แก้วแสดงว่าหมายความว่านักเรียนเอาแก้วไปตวงใช้คำว่าตวงนะครับแก้วไปตวงน้ำมา1แก้วแก้วที่2นักเรียนก็ไปตวงมาเหมือนเดิมครับนี่ได้อีก1แก้วแก้วที่3ก็ไปตวงมาเหมือนเดิมครับทีนี้ถ้าเป็นน้ำครับ เป็นน้ำแบบนี้หมายความว่าน้ำ1กะละมังเมื่อกี้จะตวงได้กี่แก้วครับนักเรียน3แก้วใช่ไหมอันนี้ยกตัวอย่างนะครับสมมตินะดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นรู้จักคำว่าการตวงหรือยังรู้จักอะไรเนาะดังนั้นการตวงเนี่ยเราจะตวงอะไรก็ได้ครับน้ำตาลน้ำน้ำผึ้งอะไรพวกนี้เนาะดังนั้นลองมาดูครับว่าเราใช้อะไรในการตวงได้บ้างดังนั้นมาดูข้อที่1ครับนักเรียนช่วยครูณเด่นทำตรงนี้ก่อนเลยอันนี้ครูณเด่นยังไม่ได้สอนนะเตรียมพร้อมก่อนเรียนก่อนนะครับโอเคนะมาดูเขาบอกว่าข้อที่1ครับจากรูปสิ่งใดใช้ตวงสิ่งต่างๆได้บ้างตวงเอาแล้วใช้ตวงอะไรใช้ตวงได้บ้างนะเมื่อกี้นี่ขอไข่ก่อนเลยครูเด่นบอกอะไรไปแล้วเมื่อกี้แก้วนั่นเองใช่ไหมแก้วต้องใช้ตวงได้แน่ๆชามครับนักเรียนชามใส่มาม่าผมบอกว่าชามไว้ใส่มาม่าค่ะโอเคนะตวงได้ไหมเอ่ย สมมติครัวชามตรงนี้ไปตวงน้ำตาล ในกระมังเมื่อกี้ได้ไหมได้ตวงได้เพราะชามมันสามารถใส่น้ำตาลได้โอเคไหมเอาชามไปตวงน้ำได้ไหมได้ดันกอไก่ก็ตวงได้ครับคอควายครับนักเรียนหนังสือเอาหนังสือไปตวงน้ำตาล ได้ไหมเอ่ยไม่ได้ดังนั้นมันก็คือหนังสือเนี่ยมันเอาน้ำตาลมาใส่ในหนังสือไม่ได้นั่นเองดังนั้นก็เรียกว่าหนังสือเนี่ยมันใช้ตวงไม่ได้นั่นเองครับโอเคนะ งองูครับตัวหนีบกระดาษ ใช้ตวงได้ไหมนักเรียนไม่ได้เนาะโอเคนะครับจอจานลูกแก้วนี่ตอนเด็กๆดีดกันโอ้โหสนุกสนานเมามันมากโอเคไหมสมัยนี้เด็กป.2 ยังเล่นดีดลูกแก้วกันไหมฮะ สมัยครูเล่นนะสมัยนี้ไม่ได้เล่นแล้วเราอ๋อเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือแล้วโอ้โหน่าเสียดายนะครับโอเคนะลูกแก้วไว้ยิงนกแทนอ๋อไม่ใช่นะโอเคนะแล้วลูกแก้วใช้ตวงได้ไหมเอ่ยก็ไม่ได้อีกเช่นกัน นักเรียนจะเอาน้ำตาลไปใส่ในลูกแก้วได้ไหมก็ไม่ได้น้ำไปใส่ในลูกแก้วได้ไหมก็ไม่ได้ ดูฉอชิงครับนักเรียนขวดเป็นขวดขวดเปล่าๆเลย เอาน้ำตาลมาใส่ในขวดได้ไหมเฮ้ยใส่ได้ว่ะใส่ได้เอาน้ำมาใส่ในขวดใส่ได้ไหมได้ก็ที่เราดื่มกันทุกวันนี้ก็น้ำอยู่ในขวดนะนักเรียนดังนั้นฉอชิงใช้ตวงได้ไหมครับตวงได้ ดังนั้นจากข้อที่1สิ่งของที่ใช้ตวงได้ก็คือมีกอไก่ก็คือชามขอไข่คือแก้วและฉอชิงคือขวดนั่นเองโอเคนะทันไหมเอ่ยน่าจะทันนะครับโอเคนะ ใครทันแล้วยกมือครับผมอู้นี่ยกมือกันอย่างไวนะทันเนาะถ้าทันแล้วขอไปต่อข้อที่2ครับนักเรียนมาดูครับข้อนี้ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาของเหลวในภาชนะ แต่ละข้อต่อไปนี้แล้วบอกว่าของเหลวในภาชนะใดมากกว่าเอาละเขาอยากได้ว่าของเหลวในภาชนะใดมากกว่า ถ้าเรียนสังเกตนะ อันนี้สมมติเป็นขวดโหลแล้วกันนะครูได้เรียกมันว่าขวดโหลอันนี้ก็ขวดโหลมันมีขนาดเท่ากันไหมครับเท่ากันถ้าดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่าขนาดของขวดโหลเท่ากันแต่ขวดโหลกอไก่เนี่ยมันมีน้ำอยู่แค่ไหนนิดเดียวโอ้ไม่ถึงครึ่งน้อยไหมน้อยขวดโหลขอไข่เป็นไงน้ำอยู่โอ้โหเต็มเลยนะแสดงว่าอันไหนครับนักเรียนต้องตอบครูได้แล้วว่าของเหลวในภาชนะใดมากกว่าต้องตอบว่าขอไข่นั่นเองเก่งมากๆครับดังนั้นนี้ตอบขอไข่เนาะครูณเด่นก็วงกลมขอไข่ไว้แล้วกันโอเคนะไปดูข้อที่2ครับ อันนี้ก็เป็น ไม่รู้อะไรนะเรียกว่ากระปุกได้ไหมเรียกว่าขวดโหลเหมือนเดิมแล้วกันนะโอเคนะดีที่สุดเรียกว่าขวดโหลขวดโหลกอไก่มีน้ำอยู่ประมาณครึ่งเดียวครับแต่ขวดโหลขอไข่มีน้ำอยู่เต็มเลยไข่ต้องมีมากกว่ากันครับนักเรียน ข้อไหนครับขอไข่นั่นเองเก่งมากๆครับโอเคนะ ข้อ3ครับนักเรียนขวดเอาแล้วครับเป็นขวด กอไก่ไม่มีน้ำอยู่เลยขอไข่มีน้ำอยู่เกือบเกือบเต็มขวดเลยอันไหนต้องมีน้ำอยู่มากกว่าครับขอไข่นั่นเองเก่งมากๆครับโอเคนะไปต่อข้อที่4ครับเป็นเหยือกนี่เหยือกกอไก่โอ้โหใส่น้ำแบบนี้ครับเหยือกขอไข่ใส่น้ำแค่นี้อันไหนมีปริมาณของเหลวในภาชนะมากกว่ากันครับต้องตอบว่ากอไก่ทำไมนักเรียนถึงตอบครูณเด่นได้ว่า ของเหลวในภาชนะใดมีมากกว่ากันนักเรียนก็ดูที่ ขนาดความสูงของมันนั่นเองถ้ารูปทรงของภาชนะของนักเรียนมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะเช่นข้อ1ก็เป็นรูปแบบนี้เหมือนกันข้อ2ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันข้อ3เป็นขวดเหมือนกันข้อ4เป็นเหยือกเหมือนกันดังนั้นของเหลวที่มีความสูงมากกว่าความสูงวัดยังไงครับวัดจากก้นของมันนะบางคนหันไปดูข้างหลังไม่ใช่นะอันนั้นก้นนักเรียนไม่ใช่โอเคนะ ก้นภาชนะนั่นเองครับนี่สังเกตนี่ก้นของมันอยู่ตรงนี้นักเรียนก็เทของเหลวลงไปฟิวฟิวนี่เพื่อนเปิดน้ำเข้าไปอันนี้สูงแค่นี้แน่ อันนี้สูงแค่ไหนครับนักเรียนสูงแค่นี้เอง อันไหนต้องมีของเหลวอยู่มากกว่ากันก็ต้องตอบกอไก่นั่นเองนึกภาพออกใช่ไหมครับโอเคนะดังนั้นไปดูข้อที่5ต่อครับผมมาดูข้อ5ครับ ข้อ5เป็นขวดโหลเหมือนเดิมครับนี่ขวดโหลอันไหนมีของเหลวมากกว่ากันตอบกอไก่เก่งมากครับและขอข้อสุดท้ายข้อที่6ครับนักเรียนข้อ6ของเหลวในขวดกอหรือขวดขอนะมีปริมาณมากกว่ากันขวดโอ้โหเก่งมากขอไข่นั่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจเนาะ ว่าการตวงเป็นยังไงและปริมาณของเหลวมากกว่าน้อยกว่าดูยังไงโอเคนะถ้าตรงนี้ได้แล้วครูเน่นขอไปต่ออีกสักหนึ่งหน้าแล้วกันครับ มาครับขอหน้านี้เอาละทีนี้ครูเด่นจะเริ่มสอนแล้วนะครับหัวข้อนี้ชื่อว่าการวัดปริมาตรและก็ความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเอาแล้ว ย้ำนะครับว่าไม่ใช่หน่วยมาตรฐานคือยังไงครับนักเรียนปกติแล้วเนี่ยถ้านักเรียนเคยได้ยินการตวง ใครเคยไปเรียนทำขนมทำเค้กอะไรอย่างนี้เขาจะใช้อะไรครับนักเรียนมีช้อนตวงอะไรพวกนี้เนาะ มีถ้วยตวงก็ว่ากันไปดังนั้นพวกนี้ อันนี้ย้ำว่าใช่หรือไม่ใช่ครับนักเรียนไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไม่พูดถึงพวกถ้วยตวงช้อนตวงไม่ใช่นะครับโอเคนะไม่พูดถึงช้อนชาช้อนโต๊ะไม่ เราเอาบ้านๆครับนักเรียนนี่ <laughs> โอเคนะที่บ้านเรามีอะไรมีแก้วก็ตวงเป็นแก้วที่บ้านมีเหยือกก็ตวงเป็นเหยือกที่บ้านมีลำไม้ไผ่ก็ตวงเป็นลำไม้ไผ่เอาละกันโอเคนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาดูครับก่อนอื่นเลยช่วยครูเรียนตอบคำถามพี่นกฮูกก่อนครับพี่นกฮูกถามว่าเราจะเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวหรือความจุของภาชนะต่างๆเนี่ยโดยไม่ต้องวัดได้หรือไม่อย่างไรเอาละครับ เราจะเปรียบเทียบโดยไม่ต้องวัดได้ไหมได้แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบเนี่ยหมายความว่าของเหลวนั้นต้องอยู่ในภาชนะเหมือนกันเช่นครูเล่นบอกว่ามีแก้วอยู่2 ใบนี่หน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะแก้วอันที่1ครับมันเติมน้ำไปเท่านี้ ชึบนี่ กับแก้วอันที่2เติมน้ำไปเต็มเลยครับนี่ โอเคไหมนักเรียนเปรียบเทียบให้ครูณเด่นได้ไหมเอ่ยว่าแก้วใบที่1หรือแก้วใบที่2เนี่ย มีของเหลวมากกว่ากันก็คือแก้วใบที่2ถ้ามันขนาดเหมือนกันนะครับโอเคนะเพราะอะไรเพราะมันเติมเต็มเลยแต่แก้วใบที่1เนี่ยไม่เต็มโอเคนะดังนั้นเราจะเปรียบเทียบก็ได้ไม่ต้องใช้การวัดก็ได้ก็ดูจากสายตาก็ได้แต่ย้ำว่ามันต้องเป็นภาชนะเดียวกันหรือเหมือนกันขนาดเท่ากันนั่นเองครับโอเคนะตอบคำถามพี่นกฮูกไปแล้วเมื่อกี้ทีนี้มาดูเด็กผู้หญิงคนนี้บ้างครับนักเรียน เขาบอกว่าอะไรครับนักเรียนคิดว่าน้ำส้มในเหยือกนี่มีเหยือกนะฮะใส่น้ำส้มอยู่นะ นักเรียนคิดว่าน้ำส้มในเหยือกเนี่ยสามารถเทใส่แก้วได้เต็มแก้วกี่แก้วเอาแล้ว ถ้า อันนี้ภาชนะเป็นเหยือกอันนี้ภาชนะเป็นแก้วเอาแล้วครับนักเรียนมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันแสดงว่านักเรียนจะเปรียบเทียบได้ไหมเอ่ยไม่ได้ต้องเกิดจากการเลยครับการวัดหรือว่าการตวงนั่นเองโอเคนะดังนั้นนักเรียนอยากตวงตรงนี้นักเรียนก็ทำไงครับนักเรียนก็ทำการง่ายๆเลยเอาน้ำส้มตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยเนี่ยเอาน้ำส้มในเหยือกเนี่ยไปทำไงไปเทใส่แก้วครับนี่เท จนเต็มแก้วเลยนะเทเต็มมาดูครับว่าจะเทได้ยังไงมาดูนี่โอเคนะครูเด่นยกภาพมาให้ดูแล้วครับ จากสถานการณ์ข้างต้นเมื่อเทน้ำส้มใส่แก้วทีละใบจะได้ว่าเอาละครูณเด่นก็ยกนี่น้ำส้มในเหยือกเมื่อกี้ครับมาเทใส่แก้ว ได้แก้วใบที่เท่าไหร่ครับใบที่1 2 3แล้วก็ใบที่4เทจนเต็มนะครับนักเรียนย้ำว่าเต็มจะได้มาแล้วครับทั้งหมดกี่แก้ว เต็มแก้วกี่แก้ว4แก้วพอดีเป๊ะๆครับนักเรียนเดินได้4แก้วพอดีเป๊ะเลยนะดังนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไอ้น้ำส้ม1เหยือกเนี้ยมันจะเทใส่แก้วขนาดเนี้ยได้4แก้วพอดีเป๊ะเลยก็คือเต็มแก้วพอดิบพอดีโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าน้ำส้ม1เหยือกนะครับเมื่อเอาไปเทใส่แก้วเราเรียกว่าการตวง ซึ่งเมื่อตวงแล้วเนี่ยเราจะทราบความจุของเหยือกนั่นเองครับน้ำส้ม1เหยือกนะฮะจุน้ำส้มเท่ากับกี่แก้วช่วยครูได้นับหน่อยครับนี่1 2 3แล้วก็4นั่นเองนั่นหมายความว่าอะไร น้ำส้มใน1เหยือกนั้นเอาไปเทใส่แก้วแล้วได้4แก้วหรือเราเรียกมันว่าคือความเลยนะครับความจุนั่นเองก็จะตอบว่าน้ำส้ม1เหยือกจุน้ำส้มได้4แก้วนั่นเองโอเคเนาะ ดังนั้นมาดูตรงนี้ครับ หรือนักเรียนจะเรียกมันว่าขอตรงนี้ขอไฮไลท์ไว้นิดนึงว่าเหยือกนี้ ครูเรียนพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะน้ำส้ม1เหยือกจุน้ำส้มได้4แก้วหรือนักเรียนจะเรียกมันว่าเหยือกใบนี้มีความอะไรครับไฮไลท์ครับความอะไรความจุนั่นเองครับความจุเท่ากับ4แก้วนั่นเอง ตอนนี้นักเรียนได้คำมา1คำเรียกว่าความอะไรความจุนั่นเองครับโอเคนะเข้าใจความจุหรือยังเข้าใจแล้วเนาะถ้าสมมุติว่าครูเนเด่นมีเหยือกอยู่1เหยือกนะครับแล้วในเหยือกนี้มีน้ำส้มอยู่นะแล้วครูเด่นก็เอาน้ำส้มในเหยือกนี้ไปเทใส่แก้วครับบังเอิญว่ามันได้5แก้วเต็มๆพอดีเลยนะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเหยือกเนี้ยเหยือกอันนี้นะครับมีความจุเท่ากับ5แก้วนั่นเองครับหรือเราจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าเหยือกใบนี้สามารถจุน้ำส้มได้5แก้วนั่นเองโอเคนะครับตอนนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะทีนี้นักเรียนมาดูในกรอบข้างล่างนิดนึงครับเขาบอกนักเรียนว่าอะไรแก้วน้ำเป็นหน่วยกลางมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคำครับนักเรียนเราเรียกมันว่าหน่วยกลาง ฟังครูดีนะ ในการวัดปริมาตรและความจุที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานไม่ใช่นะฮะครูได้บอกไปแล้วว่าหน่วยมาตรฐานมันคือพวกที่เป็นถ้วยตวงช้อนตวงอะไรพวกนั้นเนาะแต่เรายังไม่ได้เรียนนักเรียนค่อยไปทำความเข้าใจตอนหลังก็ได้ดังนั้นอันนี้ครับที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเราเรียกมันว่าหน่วยอะไรครับนักเรียนหน่วยกลางนั่นเองเช่นอะไรนะ แก้วชามเหยือกขวดโหลอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยโอเคเนาะเข้าใจไหมเอ่ยไหนใครยกมือใครทันครับยกมือหน่อยโอ้โหนี่ทันกันเนาะโอเคนะครับถ้านักเรียนเข้าใจแล้วไหนครูเล่นขอถามนิดนึงครับนักเรียนเข้าใจความจุไหมเอ่ยนี่ความจุคือยังไงครับนักเรียนความจุก็คือ มันสามารถวัดได้โอเคนะเช่นเมื่อกี้ครูเล่นบอกแล้วว่าสมมุติว่าเอาน้ำส้มในเหยือกไปเทได้กี่แก้วพอดี4แก้วพอดีแสดงว่านักเรียนจะบอกครูเล่นได้ว่าเหยือกเนี้ยมีความจุเท่ากับ4แก้วนั่นเองโอเคนะได้นะครับดันขอไปต่ออีกสักหนึ่งหน้าครับผมไปกันเลยฟิว มาดูตัวอย่างครับทีนี้ ตัวอย่างนะข้อนี้เป็นขวดครับขวามือเป็นแก้วนักเรียนมาดูครับ ขวด1ขวดตวงได้1แก้วพอดีเลยดังนั้นจะเห็นว่าขวดจุน้ำมะนาวอันนี้เป็นน้ำมะนาวนะเท่ากับกี่แก้วพอดีครับ1แก้วพอดีเป๊ะดังนั้นน้ำมะนาวในขวดมีปริมาตรเอาละเพิ่มมาอีกหนึ่งคำนักเรียนปริมาตรครับเอาแล้วครับ เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ1ขวดตวงได้1แก้วแสดงว่านักเรียนสามารถพูดได้ว่าขวดใบนี้มีความจุเท่ากับ1แก้วนี่อันนี้นักเรียนเรียนไปแล้วนะความจุรู้จักไปแล้วครับทีนี้เขาพูดถึงอีกหนึ่งคำครับนักเรียนคือปริมาตรโอเคนะปริมาตรดังนักเรียนจะตอบว่าอะไรครับนี่ดังนั้นน้ำมะนาวในขวดมีปริมาตร1แก้ว เขาพูดถึงปริมาตรแล้วก็ความจุถูกไหมครับนักเรียนดังนั้นนักเรียนมาดูครับว่าปริมาตรกับความจุเนี่ยมันต่างกันยังไงก่อนอื่นเลยมารู้จักความจุครับนักเรียนความจุก็คือหมายความว่าอะไรครับก็คือขนาดของขวดตรงนี้ครับนักเรียนนี่ขนาดของขวดตรงนี้นะครับเราเรียกมันว่าความอะไรนะความจุครับโอเคนะเช่นสมมุติว่าเมื่อเราเอาน้ำมะนาวนะครับจากตรงนี้นะมาเทใส่ขวดนี่ตรงนี้เลยมาเทใส่ขวดนะครับให้มันเต็มพอดีเลยนะเต็มพอดิบพอดีเลยครับเราก็ดูว่าขวดเนี้ยมันจุได้เท่าไหร่นั่นเองโอเคไหมครับมันจุได้เท่าไหร่นะทีนี้เมื่อกี้นักเรียนรู้จักความจุไปแล้วถูกไหมทีนี้อีกคำหนึ่งก็คือเป็นปริมาตรครับนักเรียนโอเคนะปริมาตรมาดูครับปริมาตรถ้าเราพูดถึงปริมาตรก็คือพูดถึงปริมาณครับของน้ำอะไรน้ำมะนาวนั่นเองพูดถึงปริมาณของน้ำมะนาวนะครับที่อยู่ในขวดใบนี้ก็คือนักเรียนไม่งงนะพูดถึงปริมาณครูเรียนขอไฮไลท์ตรงนี้ครับนี่ ปริมาณของน้ำมะนาวที่มันอยู่ในขวดตรงนี้ครับโอเคนะอันนี้เราเรียกมันว่าปริมาตรนั่นเองดังนั้นตอนนี้นักเรียนแยกแยะระหว่างปริมาตรแล้วก็ความจุออกแล้วเนาะถ้ายังมองภาพไม่ออกขออีกหนึ่งตัวอย่างครับมาดู ตัวอย่างที่2ครับ มี กาน้ำชาครับนักเรียนนี่กาน้ำชา1กานะจะตวงได้ ถ้วยชานะครับกี่ถ้วย3ถ้วยครับนับ1 2แล้วก็3ดังนั้นนักเรียนจะตอบครูได้ว่าอะไรครับนี่กาน้ำชา1ใบจุน้ำชาเท่ากับกี่ถ้วยนะ3ถ้วย ดังนั้นน้ำชาในกามีปริมาตรก็คือน้ำชาในนี้นะนี่ในนี้ โอเคนะจุอยู่ในกาน้ำชานะมีปริมาตรเท่ากับ3ถ้วยนั่นเองโอเคนะหรือนักเรียนจะตอบครูว่ากาใบนี้มีความจุครับโอเคนะมีความจุเท่าไหร่ครับ3ถ้วยนั่นเอง โอเคนะดังนั้นนักเรียนจะพูดถึงปริมาตรกับ ความจุนั่นเองครับโอเคนะเข้าใจเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วมาดูตรงนี้ตอนท้ายนิดนึงครับนักเรียน โอเคนะมาดู เมื่อเราต้องการทราบปริมาตรและความจุเราสามารถวัดปริมาตรและความจุของภาชนะนั้นเนี่ยซึ่งอาจใช้เครื่องมือที่มีหน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเราเรียกมันว่าอะไรนะครูขอถามนิดนึงครับที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเราเรียกมันว่าหน่วยอะไรนะเอ๊ะข้างหลังตอบมาแล้วเก่งมากๆเลยนี่ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเราจะเรียกมันว่าหน่วยอะไรครับนักเรียนหน่วยกลางนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะทีนี้หน่วยกลางได้แก่อะไรบ้างเช่นแก้วน้ำถ้วยกะละมังโอเคนะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ มีแก้วน้ำมีถ้วยมีกะละมังมีขวดได้ไหมได้ขวดโหลได้ไหมได้หมดเลยที่มันสามารถบรรจุของเหลวได้นั่นเองโอเคนะและเรียกหน่วยการวัดปริมาตรหรือความจุนี้ว่าหน่วยกลางซึ่งนักเรียนรู้จัก2คำเพิ่มเติมครับก็คือปริมาตรกับความจุนั่นเองโอเคนะดังนั้นปริมาตรกับความจุเนี่ยมันก็จะดูจากอะไรครับดูได้ว่าจากตรงนี้ครับภาชนะของนักเรียนเนี่ยไปตวงใส่ภาชนะอื่นเนี่ยได้เท่าไหร่เช่นยกไปแล้วนะเมื่อกี้ว่ากาน้ำชาเนี่ยมันตวงได้3ถ้วยแสดงว่านักเรียนจะตอบครูได้ว่าน้ำชาก็คือพูดถึงน้ำนะครับน้ำชานะน้ำที่อยู่ในนี้นะมีปริมาตร3ถ้วย หรือนักเรียนจะพูดถึงกาครับกาเมื่อกี้เราพูดถึงน้ำชานะทีนี้พูดถึงกาครับกาใบนี้มีความจุก็คือกาตัวนี้มันสามารถบรรจุของเหลวลงไปได้ในกาของมันเนี่ยเท่าไหร่ครับ3ถ้วยดังนั้นนักเรียนสังเกตนะความจุเราจะพูดถึงขนาดของกาที่สามารถบรรจุของเหลวได้เต็มพอดีนะครับแต่ถ้าเป็นปริมาตรเราจะพูดถึงอะไรครับพูดถึงขนาดของของเหลวที่อยู่ในกาหรือวัตถุนั้นๆดังนั้นความจุเราจะพูดถึงความสามารถที่กาสามารถจุน้ำว่าสามารถจุได้เท่าไหร่ก็ดูที่ว่ากาใบนี้สามารถเอาของเหลวไปใส่ได้เท่าไหร่นั่นเองโอเคนะครับดังนั้นอ่ะไหนครูเรียนถามก่อน วันนี้นักเรียนรู้จักคำว่าอะไรไปบ้างครับนักเรียนรู้จักคำว่าความจุไปแล้วรู้จักคำว่าปริมาตรไปแล้วและอีกหนึ่งอย่างก็คือตวงนั่นเองแล้วมันจะมีหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเราเรียกมันว่าหน่วยอะไรนะครับหน่วยโอ้โหสุดยอดมากตอบครูเรียนมาแล้วว่าหน่วยกลางนั่นเองวันนี้ยังไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแต่นักเรียนรู้จักการตวงแล้วนะครับการวัดปริมาตรการวัดความจุเรียบร้อยแล้วมีคำถามจะถามครูเพิ่มเติมไหมครับ ใครจะถามครูยกมือถามครับถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวครูเรียนขอตัวไปเตรียมสอนในคาบต่อไปก่อนโอเคนะเดี๋ยวครูเรียนจะมาอธิบายเรื่องปริมาตรกับความจุให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นดังนั้นถ้าวันนี้ไม่มีคำถามแล้ว ก่อนอื่นก่อนจะจากกันไปอย่าลืมว่าให้ใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรเป็นคณิตศาสตร์ป 2 เล่มที่ 2 นั่นเองครับเดี๋ยวครูเรียนขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education